ค่ะช่วยได้มากเลยค่ะการที่รวมกลุ่มกันช่วยเหลือนะคะ มีทั้งพี่ แองจี้คุณเพชร คุณเจี๊ยบ แล้วก็ป้าสังวรนะคะ ค่ะ ถือว่า เป็นการช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นทีมก็ทำให้ สามารถ มีพลัง ในการปลดปล่อยและก็ช่วยเหลือโลกวิญญาณ ไม่ว่าจะติดอยู่ใน ของคุณไสยห่วงกรรม หรือ ที่เขาตกทุกข์ได้ยากมาที่ยังติดค้างตกหล่นอยู่ในโลกมนุษย์ ก็สามารถ ช่วยในการดึงดูดส่งกระแสจิต ฝากดวงจิตให้ไปรอณจุดเกิดกับพระแม่กวนอิมได้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำได้ดีมากในการช่วยภารกิจครั้งนี้ก็ถือว่า สว่างมากขึ้นด้วยบารมีนะคะก็แสดงว่าณสถานที่นั้นคือวิญญาณ ที่ ติดอยู่กับของคุณไสยก็ได้ไปเกิดนะคะไปรอณจุดเกิดด้วยบุญบารมีที่ส่งกระแสบุญให้หลายท่าน ค่ะก็รอดูอีกนะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์เช่นเดิมอีกมีการส่งพวกโลกวิญญาณพวกของคุณไสยที่มากระทบอีกก็สามารถจัดการเช่นเดิมได้นะคะส่งกระแสบุญแล้วก็ปลดปล่อยให้ดวงจิตไปรอณจุดเกิด ค่ะก็ถือว่าทำได้ดีนะคะทั้ง4ท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญในความตั้งจิตดีที่ช่วยเหลือ โลกวิญญาณให้เขาได้ปลดปล่อยแล้วก็ไปเกิดในภูมิใหม่ที่ดีสาธุค่ะขอบคุณมากค่ะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขออำนาจบารมีพระพุทธเจ้าทุกปางทุกองค์พระโพธิสัตว์เจ้าทุกปางทุกองค์พระอริยสงฆ์เจ้าอริยบุคคลครูบาอาจารย์เทพพรหมทั้งหลาย ขออำนาจบารมีหลวงพ่อเพชรองค์พระแก้วมรกตองค์พระนาคปกองค์พระปางลำพึงหลวงปู่ทวดพ่อท่านคล้ายหลวงปู่ดู่พรหมโยสมเด็จพุทธจารย์โตพ่อท่านชื่นพ่อปู่สามภพองค์พระกสิทธิคันองค์พระมหาพรหมชินปัญชระองค์พระแม่กวนอิมองค์พระแม่ธรณีองค์พระแม่คงคาองค์พระแม่โพสพองค์พระเพิงองค์พระพายองค์พระพิรุณองค์พระพิราบองค์ท้าวจตุคามรามเทพขออำนาจบารมีพ่อพระพิฆเนศองค์พระศิวะองค์พระแม่อุมาเทวีองค์พระคันธกุมารองค์พระพรหมธาดาองค์พระแม่ลักษมีองค์พระสุรสวัตตีองค์พระ พิรุณ ทุกท่านทุกพระองค์ขออำนาจบารมีองค์พระแม่กวนอิมเฮกเนิงกิมทงองค์พญามังกรทุกท่านทุกพระองค์พ่อปู่พญานาคทุกพระองค์ภพภูมิของพญานาคทุกหมู่เหล่าทุกองค์ตระกูลขออำนาจบารมีองค์พระสังกัจจายขออำนาจบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญาโพธิสัตว์ องค์พญาสุบรรณพ่อปู่พญาครุฑทุกหมู่เหล่าทุกองค์ตระกูลพ่อปู่ฤาษีตาไฟพ่อปู่ฤาษีพรหมนารอดองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108ทุกพระองค์พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชทุกพระองค์วันนี้ข้าพเจ้าทั้ง4คนขออนุญาต ช่วยเหลือ คุณพี่เจี๊ยบ นะครับขออนุญาตท่านทั้งหลายมาเป็นประธานมาเป็นสักขีพยานมาเป็นช่วยเปิดทางในการช่วยเหลือร่างกายสังขารนี้ดูดดึงสิ่งไม่ดี ทั้งหมดขอท่านช่วยเปิดทางในการรักษา หากเป็นเจ้ากรรมนายเวรพวกข้าพเจ้าจะไม่ขอ ที่จะรับกรรมแทนแต่จะช่วยในสิ่งที่จะพอจะช่วยได้นะเจ้าค่ะท่านใดที่ ยอมก็ขอมีองค์พระแม่กวนอิมและผู้เกี่ยวข้องน้อมรับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณไปเกิดในภพภูมิที่ดีอย่าได้เป็นสร้างกรรมกับกายสังขารนี้หากเป็นเวทมนต์คุณไสยก็ขอให้ ท่านทั้งหลายช่วยกำจัดปัดเป่า นะครับช่วยกันรักษาพวกเราทั้ง4คนนี่แหละเพราะวันนี้โดนกันหนักมาก ทุกท่านทุกพระองค์ช่วยเปิดทางบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้ง4คนได้เพียรกัน พบทุกชาติทุกภูมิจบจนวันนี้ข้าพเจ้า ขออุทิศทุกบุญทุกบารมีให้กับทุกท่านทุกพระองค์ ทุกสื่อทุกดวงวิญญาณ ขอถวายบุญนี้ให้แล้วถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ต้นตระกูลบรรพบุรุษผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้ง4คนตลอดจนถึงทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่มีส่วนเกี่ยวพันกันมาในทุกภพทุกชาติทุกภูมิจบจนวันนี้ขอให้ทุกท่านน้อมรับและอนุโมทนาเปิดทางในครั้งนี้ตลอดจนถึงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ทั่วทุกแดนโลกธาตุทุกศาสดาทุกศาสนาทั้งแสนโกฏิจักรวาลพิภพจบเจ็ดคาบสมุทรตลอดทุกต้นบาดาลทุกท่านทุกพระองค์ทั้งที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม ขอให้น้อมรับและอนุโมทนาบุญร่วมกัน ขอพลังบุญนี้ให้ขออนุญาตเปิดทางช่วยเหลือนะเอาละเปิดทางเรียบร้อย
สาธุ
ก็ ดูดดึงนะใช้วิธีดูดดึงรักษา
อือฮึ
5 นาที อ่ะโอเค นั่งนิ่งๆกันนะพี่เจี๊ยบเดี๋ยวผม
พี่นั่ง
จะไปจัดการให้
อ่า พี่นั่งเฉยๆใช่ไหม
ครับผม
ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างพี่เจี๊ยบ
อ่ามันจะเห็นเหมือนเป็นคลื่นสีดำๆอะค่ะหมุนวนอยู่ในตัว แล้วก็จะมีความร้อนออกตามรูขุมขนนะ
ตอนนี้เย็นไหม
ตอนนี้เย็นแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้เอากสิณไฟเย็นไปครอบไว้
ค่ะ
แล้วก็กสิณไฟเย็นครอบ ถ้ากสิณไฟอบอุ่นก็ได้นะคุณเพชรเนาะ ไม่ร้อนเนาะ
ได้
เพราะว่า ลูดของคุณเพชรเขาใช้เดือดดงแต่ของเรานี่คือก็ครอบทั้งตัวแล้วก็ลูดออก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 
ดีแล้วดี
<chuckles>
ใส่ถุง
สูตรรูด <chuckles>
รุมเหมือนรุมสกรรม
<chuckles>
เพราะว่ามันเป็นกระ
อืม
ทอง ครอบตั้งแต่จุดเท้าอ่ะลูดออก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 แล้วดูก็เห็นตัวคุณอะลอยขึ้นอะ เมื่อกี้นะ
เหรอคะ
เห็นลอยขึ้น
ค่ะ
อืม
ขาชี้อยู่เมื่อกี้เห็นขาชี้ ขาเนี่ยชี้ขึ้นแบบนี้แล้วครอบไปหมดเลย ช่วยดึงอ่ะ
สูตรแดงเกิน สูตรแดงเกิน
<chuckles>
ดูลองดูนะ
ไม่รู้รู้สึกแต่ว่าร้อน
นะ
รู้สึกแต่ว่าแบบตามรูขุมขนอะมันเหมือนไอร้อนออกมาค่ะ
อืม
ดีแล้วร้อนออกไม่ร้อนเข้า
<chuckles>
<chuckles>
หมดนะเกี้ยงเกี้ยรู้สึกอะ
อืม
ไรบ้างครับ
อืม จะรู้สึกแถว ๆ ช่วงหัว แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะหนืด ๆ หนืด ๆ หน่อยอะเนาะ ดึงออกอะ มันจะหนืด ๆ อะ เหมือนมันไม่อยากออกอะนะ แต่มันก็จะออก แล้วก็ดึงออกทั้งหัวนะ เหมือนจะออกแบบ เนี่ย ช่วงท้ายทอย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เหมือน น้อง
อาการ
ดึง เพชรดึงทั้งนี้ป้าก็ครอบลงมาเลย <laughs> กำลัง
<chuckles>
ครอบเลยลูก
<chuckles>
คร
<coughs>
ตอนแรกอะก่อนจะนอนน่ะ
อบลูก
มันจะเป็นเหมือนเห็นเหมือนเป็นเหมือนเชื้อโรคอะ เออ เป็นดำ ๆ ดำ ๆ เป็นแบบ เป็นเม็ดดำ ๆ แล้วก็มีอะไรอะ เป็นตุ่ม ๆ ๆ ๆ อะ เหมือนเป็นเชื้อโรคอะ คือเหมือนกับเขามาให้เห็นว่าเราจะรักษาคนเนี้ย แล้วก็อาการ แล้วก็เป็นด้วยโรคอะไร อะไรอย่างเงี้ย พอหลับตาปุ๊บมันเป็นแบบเม็ด ๆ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  ดำ ๆ เชื้อโรคอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโรคนะ น่าจะเป็น อาการป่วย อืม
อืม
มันก็มีอาการแบบเหมือนจะจามเหมือนคันคอ
<coughs> อืม
ใช่ไหม เออ จะจาม
ค่ะ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เจ็บคอ
เออ นั่นแหละ เนี่ยก็เจ็บด้วยเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาด้วย <chuckles> เจ็บคอ <chuckles> ตื่นมา
<chuckles>
เมื่อกี้ลุกมาแล้ว อ้าว ทำไมคันคอขนาดนี้ อาการพี่เจี๊ยบแน่เลย อืม
เออ
คุณเพชรเป็นไงคะ?
เบาแล้วเบา
อืม
คุณเพชรดูดอะไรไปมั่ง ดูดไปกี่รอบ
โอ้เยอะ 5 รอบ
อืม
เบานะรู้สึกว่า เดี๋ยวเราช่วยอีกรอบช่วยดวงจิตดวงวิญญาณแถวนั้นด้วยส่งให้หมดเลยเก็บ
อือฮึ อือฮึ
ไปเก็บ ก็ขออำนาจบารมี
ทำความสะอาด
แถวไหน
แถวบ้าน
แถวบ้านพี่
<chuckles>
ก็ขออำนาจบารมี
บ้านนี้หรือว่าบ้านขอนแก่น
บ้านนี้แหละ บ้านขอนแก่นด้วยไหม
<chuckles>
บ้านขอนแก่นยากอ่ะก็เขามาเติมตลอดเขามาเติมตลอดอ่ะ
<chuckles>
<chuckles> เติมก็ต้องดึงอะ <chuckles> เติมก็ต้องดูดดึง
ใช่ต้องรักอันนี้ตลอด
อืม
ไม่จะทำไงมาผิดอยู่ทุกวันไม่ไหวอ่ะ
อืม มันมีคนเข้าคนออกบ่อย ๆ ไง เราก็ต้องปกป้องไว้ก่อนเนาะ
โดนเต็มเต็มกัน
อืม
ได้เลย หักงานมา
บุญให้แม่ เยอะๆบุญจะได้แข็งแรงจะได้
อืม
ผ่านไปเฉยๆไม่ต้องเอาอะไรมาใส่
ใช่ เดี๋ยวร่วมกันสร้างบารมีด้วย
แม่ธรณีอ่ะแข็ง
อ่ะเดี๋ยวร่วมกันสร้างบารมี
แม่ธรณีช่วย
ได้เดี๋ยวร่วมกันสร้างบารมีส่งวิญญาณที่บ้านพี่เจี๊ยบณตอนนี้นะ
ค่ะ
จะได้สร้างบารมีในการส่งดวงจิตไปด้วย ก็บอกกล่าววันนี้แหละ ขออำนาจบารมีพระพุทธเจ้าทุกปางทุกองค์พระโพธิสัตว์เจ้าพระแม่กวนอิมพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพองค์พระเพิงองค์พายทุกท่านทุกพระองค์ โปรดช่วยเหลือทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณขอเปิดดวงแดนโลกธาตุณสถานที่บ้านเจี๊ยบณตอนนี้ ช่วยน้อมนำทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่ตกค้างนะทั้งหลายทั้งปวง ที่ไปไหนไม่ได้ที่ยังติดอยู่ที่อดอยากที่ทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณพี่เจี๊ยบ ครอบครัวของคุณพี่เจี๊ยบหน้าบ้านหลังนั้นนะ บิดามารดาครูบาอาจารย์ต้นตระกูลบรรพบุรุษทุกท่านทุกพระองค์ที่ยังติดค้างด้วยกฎแห่งกรรม ด้วยกรรมใดๆก็ดีที่ต้องอยู่บ้านหลังนั้น ขอให้ท่าน ให้อภัยเป็นทานถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ปลดปล่อยวันนี้วันโกน ก็ ขอทุกท่านทุกพระองค์นะ สร้างคุณงามความดีน้อมรับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณไปเกิดในภพภูมิที่ดี ขอองค์พระแม่กวนอิมขออำนาจอาจารย์เก๋ช่วยกระจัดปัดเป่าช่วยกวาดทั้งหมดทั้งพื้นที่ใกล้ใกล้ไกลกลางใกล้ทั้งหมดณหมู่บ้านแห่งนั้น น้อมรับไปให้หมดขอเปิดแดนโลกธาตุดวงจิตดวงวิญญาณไหนที่อยากไปก็ขอปัดกวาดทุกสิ่งทุกอย่าง ดึกดึงไปทั้งหมดขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภวาสนาเงินทองบารมี ปัดก็ขอให้สูงยิ่งขึ้นไปช่วยเสริมเติมพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่หน้าบ้านหลังนั้น ภพภูมิของพญานาคทุกหมู่เหล่าทุกวงตระกูลก็ขอให้ช่วยเสริมเติมพลัง ช่วยกันป้องกันนะอย่าให้มีเพศภัย ใดๆเข้ามาได้อีก ขออนุโมทนาตรงเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ
อืมสาธุ ๆ ๆ ค่ะ รับผลร่วมกันค่ะอืม
แต่ว่าลองเช็คดูว่าเขาได้ไปกันบ้างไหม
โอ้ ขนลุก ขนลุกตลอดเวลา
เขารับรู้แล้วไงเขามาบอกให้เรารู้ว่าเขาได้
นะ
อืม
รับแล้ว
ใช่
ใช่
ปิติ ได้
เขาก็
อืม
ไม่มาก
ไปยกมือบอก
น้ำตาไหล น้ำตาซึม <chuckles>
เยอะนะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่หลักสิบแต่เป็นหลักร้อยเลยนะ
<chuckles>
ไปเนี่ยบารมีได้เยอะเลยนะ
ด้วยแล้วพรุ่งนี้วันพระถ้าเกิดเหตุการณ์นี่จะ
อ๋อ
ใช่
หยุดไหม
นี่พี่เจี๊ยบกรวดน้ำมั่งหรือเปล่านะ
ฮะ
ไม่
เออ
ไม่ค่อย
สงสัยต้องได้เริ่มกรวดแล้วเนี่ย
แต่ว่า กรวดน้ำลงดิน
ปวดแห้งไงปวดแห้ง
ไม่ ๆ ๆ ต้องกรวดลงดินเลย บ้านนี่ดินอย่างเยอะ <chuckles>
กรวดลงดิน
อะไรนะ
สวด
บ้านดินอย่างเยอะ
มนต์ทุกวัน
กรวดลงดินเถอะ <chuckles>
กรวดลงดินนะ มีจะได้รับทราบรับรู้เป็นศักดิ์ศรีพยาน
อืม ให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยาน
ค่ะ
นำพาบอกเจ้ากรรมนายเวรเยอะอยู่แถวนั้น
อ๋อ
ให้กรวดน้ำลงดินทุกวันเน้อ ถ้าเป็นไปได้ ทุกครั้งตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ได้
อ๋อ
อืม กรวดบ่อย ๆ กรวดแห้งไม่ได้แล้วตอนนี้
ขนาด เดียวเนาะเขายังบอกว่าขอกรวดน้ำให้ด้วยเลย
อืม
เหรอ
ใช่
อย่าลืมนะแม่ธรณี
อ๋อ
ใหญ่นะจะเป็นที่รับรองรับทุกคนเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะบุญกุศลอะไรก็ช่างแม่ธรณีต้องรับรู้ทั้งหมด
อืม นั่นแหละ พี่เจี๊ยบมีพระแม่ธรณีนี่
แม่ธรณี
ล่าสุดที่อาจารย์ดูให้อะ พระแม่ธรณีมาแล้วนะ <chuckles> ต้องกรวดน้ำบอกท่าน
นี่น่า
อืม
พระแม่ธรณีมาที่อาจารย์เก๋บอกสงสัยมาเห็นนี่แหละ
นั่นแหละ นั่นแหละ ท่านต้องบอกท่านแล้ว
อ๋อ
ท่านจะได้ปกปักรักษา แล้วก็บอกผ่านไปบ้านที่ขอนแก่นด้วยเรา บอกอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องกรวดน้ำ
เวลาสวดมนต์ก็
ถ้ากรวดน้ำนี่ก็จะถึงเร็วหน่อย
กรวดน้ำปั๊บถึงเลยแหละแม่ธรณี
อืม
ได้ค่ะ
ดีขึ้นไหมอะ?
ต้องกรวดลง
มันก็จะค่อย ๆ เบาเนาะ
ดีขึ้นอยู่
เออ มันจะค่อย ๆเบาขึ้น
ค่อยๆ
ค่อย ๆ เบาขึ้น เนี่ยเราก็เบาเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะให้ของบอลช่วย ช่วยเมื่อตอนเย็นเนี่ย
ถ้าพวกปวดกล้ามเนื้อปวดเส้นอะไรเนี่ยมันจะต้องรออีกสักวันสองวันมันก็ค่อยๆ
อืม เนี่ยดีขึ้น
จะไม่หายทีเดียวแต่
ไหล่ดีขึ้น
ใช่มันจะค่อยๆร่างกาย
แขน
มันปรับ
จะดีขึ้นก็มีแค่นี้หรือเปล่า
ไหนๆก็รักษาแล้วละ
ฮะ
รักษาตับให้ด้วยได้ไหม
เข้าท่า <chuckles>
รักษาตับให้ด้วยได้ไหม
ตับแข็งเหรอ?
ไหนๆก็รักษาแล้ว
<chuckles>
ตับอักเสบ
ตับอัก ฮะ
อืม
เป็นตับอักเสบเหรอ?
ตับ เออ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีตุ่มอยู่ในนะในตับอ่ะ
<clears throat>
อ๋อ
ใช่ไหม ใช่นี่แหละเพิ่งเจอ
ใช่มันมีตุ่ม ใช่ใช่มันมีตุ่มฟองขึ้นมาตรงจุด
อืม
ออกดำๆคล้ำๆนิด
อืม
อ้าว จัดการเรา
อ้าวคุณเพชรดูดดึง จัดการเลยคุณเพชรอ่ะ
แถมด้วย
มีน้ำขวดเล็กไหม
เดี๋ยวสวดมนต์กรวดน้ำแล้วเชิญแม่ธรณีมาด้วยนะ
ไม่ขอน้ำ
เชิญท่าน บารมีด้วยกัน
ขวด เจี๊ยบขอน้ำที่พอจะกินได้ขวดเล็กสักขวดเดี๋ยวลองอธิษฐานให้กินน้ำดู
อ๋อ
มี น้ำดื่มเนี่ยน้ำดื่ม
น้ำดื่มขวดเล็กๆเนี่ย
ใช่
แหมเขา ส่งให้เนี่ยซื้อมา2 โลแล้วเนี่ย
เราจะน้ำอมฤตให้ทานกัน ลองดู ว่าท่านจะช่วยได้ไหม
อืม น่าจะดีเนาะ เพราะว่าคันคอด้วยใช่ไหม
อ่ะ
เออ
ได้ได้ได้
ตั้งน้ำให้พวกผมเห็นด้วยนะ แบบนี้เลยเหรออ่ะได้
เออ
<chuckles>
นั่นแหละเปิดนั่นแหละ
เอาไงอ่ะ
เปิดเลย
<coughs>
น่าจะได้นะเปลี่ยนจากน้ำใสเป็นน้ำนม
สาธุ
น้ำนมขาวขุ่นสีทอง น้ำอมฤต ดูว่าดีขึ้นบ้างไหมว่าช่วยได้หรือเปล่า พี่สังวรเห็นเป็นไงก็รออ่ะต้องรักษาแหละ
ลดความเค็มด้วยนะ
<laughs> ใช่ตั้ง
อะไรนะคะ
นะ
ว่าไงนะ
ว่าทางโลกทางธรรมต้อง
คุณเพชรว่าไงนะไม่ได้ยิน
ทางโลกกับทางธรรมรักษาควบคู่กันไป
อืมค่ะ
ใช่
อ่ะลองดูเรียบร้อยแล้วแหละปิติกันทุกฝ่ายเบา
อืม
จี้ตื่นมา
โอ้โห เขาปลูกเสก เมื่อกี้ค่ะเป็นขวดน้ำเยอะมากเลย กินไปเลย แล้วก็ลดความเค็มด้วยนะเดี๋ยวตัวจะเหลือง ได้ยินไหม
อ่ะ ไม่ค่อยได้ยิน อะไรนะคะ
ลดความเค็ม
ลดความเค็มด้วยนะเดี๋ยวตัวจะเหลือง
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะ
<laughs>
เออ
งาน
ได้ค่ะ นี่คือกิน ปรุงอาหารด้วยเกลือหรือไง
ไม่ซื้อกิน ไม่ค่อยกินเค็มหรอก
ซื้อกิน
จืดกินจืด
อ๋อ
อืมแต่เมื่อก่อนอาจจะเค็มอยู่
อืม
สมัยก่อนนะ
<chuckles>
อาจจะเค็มอยู่อืมต้องมีน้ำปลา
เมื่อกี้ทำไมเห็นคนแก่ไม่รู้อะ คนแก่ ผมขาว
อืม
ผมสั้น ผมขาว หลังค่อม ผอม หลังค่อมโค้งเลย อืม
เจ้าที่หรือเปล่า
อยู่ที่ไหน
เนี่ยตอนที่รักษาเมื่อกี้
ยายไหม
ตอนที่สวดน้ำเนี่ย เหมือนผู้ชายแก่ๆผมขาวหลังค่อมโค้งงอเลย
<chuckles>
อืม แต่ก็อุทิศบุญให้แล้วไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนผอมๆเหมือนมาขอบุญน่ะ อืม เหมือนมาขอบุญก็เดี๋ยวกรวดน้ำอุทิศบุญให้เขาด้วยส่งเขาให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไปอาจจะให้ได้เห็น
อืม
สักหนึ่งสักอะไรอย่างเงี้ยผ่านมาผ่านไปผ่านมาเนาะ หูอื้อเลยหูอื้อแล้วเนี่ยตอนนี้
ที่ เมื่อกี้ ว่า ทั้งหมดวันนี้ไงส่งทั้ง วันนี้ก็เลยมาเยอะกันไงก็เลยว่ายังไง ก็คงจะอยากไปด้วยประมาณนั้นแหละ
อืม
เดี๋ยววันนี้สวดมนต์เดี๋ยวจะส่งให้อีกแรงหนึ่งเพิ่มอีก
อ๋อ
รอบตัว
อืม
คือถ้าเราอธิษฐานเปิดแดนโลกธาตุน่ะท่านก็จะเปิดให้หมดนะเปิดจริงๆและแสงสว่าง
อืม
ที่บ้านเนี่ยมันจะ ดึงดูดมาหมดเลย
อืม
ใครอยากไป
อืม
เอายัน
คล้ายๆกับเปิดประตูวาร์ป
เอายันไว้ไหนอะยันของอาจารย์โอ๋อะ
บนหลังตู้
อืม ก็เหมือนที่อาจารย์โอแนะนำเนาะว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าได้เลยนั่นน่ะก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ลองกำหนดมาครอบตัวได้เลย
อืม
ปกป้องทุกเช้าอธิษฐานจิตขอท่านติดตัวแล้วก็ปกปักรักษา ใช้แทน ลูกแก้วใช้แทนยันต์เกราะเพชรได้เลยอะคุมได้เลยอะเพราะว่ามันเป็นวันเดือนปีเกิดเราอยู่แล้ว อืมพลังท่านแรงมากเลยเนาะเยอะนะเนี่ยนี่ยังไม่ได้รับเลยนะเนี่ย
อืม
<chuckles> แค่จะมานี่แบบ <chuckles> เหมือนลอยมาก่อนแล้วอะ
<chuckles> อืม
พี่เจี๊ยบพอจะมีพื้นที่ว่างไหมที่หันไปหน้าบ้านอ่ะที่เป็นกำแพงอ่ะเจาะติดแล้วก็หันออกหน้าบ้านเลยยันอะมันจะป้องกันให้หมดเลย
อือฮึ
เจาะสองจุดอ่ะถ้าเจาะได้นะเจาะสองจุดแล้วเอาแค่เอายันไปแขวนไว้ ของผมก็ใช้วิธีแขวนเหมือนกันเจาะสองจุดข้างๆอ่ะแล้วก็มันจะมีตัวล็อกข้างในก็ไปแขวนได้เลย แล้วหันออกหน้าบ้านอ่ะ ถ้าดีถ้าตรงประตู
อืม
เพราะเวลาอะไรเข้ามามันก็จะเข้าทางประตูถ้าเห็นยันมันก็จะซ้อนกลับไปหมดเลย ให้หันออกจากให้หันออกนะอย่าหันเข้าถ้าหันเข้าก็จะป้องกันไม่ได้ช่วยไม่ได้ พลังพวกนี้มันทำ
อืม
เคยสังเกตไหม ประมาณ5 ทุ่มเนี่ยเวลาเสียงอะไรมามันจะดังตุ๊บหน้าประตูน่ะแล้วมันจะเดินผ่านเข้ามาทะลุประตูมาเลยเคยสังเกตไหม อันนี้จะเห็นทุกวันวันละ2 ครั้ง3 ครั้ง ก็ บางทีเอา
อืม
ทำเองจะฉีดกั้นเอาไว้มันก็ยืนอยู่หน้าประตูเด้งกลับไป <laughs> ทุกวันเลยนะ
ไม่เห็น
ใช่ไหมใช่ไหมพี่สังวรถ้าติดที่ประตูอ่ะมันจะสะท้อนได้ใช่ไหมมันกันได้ใช่ไหมมันเห็นมันก็ไม่กล้าเข้า ใช่ไหม
เพราะว่า
ในมุมมอง
ป้านี่คนหนึ่งนะไม่มีอะไรเลยทั้งบ้านทั้งห้องไม่มีพระ อยู่3 องค์เท่านั้นไม่มีอะไร <laughs> คุ้มกันเลยเนื้อเนื้อเลย
เหมือนกันเลย
ใครๆก็สั่งยันเต็มเลยไม่รู้จะไปติดตรงไหนเราเป็นบ้านเช่าเนาะก็เลย
เนื้อสด ปกป้องตัวเอง
อ๋อ
อืม
ไม่เอาเพราะว่าอีกอย่างนึงไม่ได้ว่าวันเดือนปีเกิดเราไม่รู้แม่ก็จำไม่ได้เนาะแม่ก็มีลูกหลายคนเลยก็เลยโอ้ไม่เอาอะไรเนี่ยมีพระ3
อืม
องค์
อืม พรุ่งนี้ก็ได้พี่เจี๊ยบอ่ะ
ไม่มีอะไรเห็นคุณ
ของ พรุ่งนี้วันพระไงของพี่เจี๊ยบอ่ะตั้งจิตดีๆติด
เออ ตั้งเลยอืมขออธิษฐาน
ก็บอกกล่าว ให้ช่วย ดีดให้ช่วยสะท้อน สัมปจิตฉามิอ่ะสะท้อนกลับไม่หมดเลย
อือฮึ
อะไรไม่ดี ให้สะ
อืม
นี่มาเยอะนะ
อืม
พรุ่งนี้
เยอะ
มารับ ทุกทิศทุกทางเลยนะ
บ้านเปิด
พรุ่งนี้
วันนี้ไม่ได้ยินเสียง
แล้วแต่รวมด้วย
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดใช่ไหม
<laughs> ไม่มี
วันนั้นอะเยอะมาก
<chuckles>
อืม
วันนั้นมาร่วมรบกวน มาร่วมสอบด้วย <chuckles>
เออ
ให้รู้ไง อันนี้เงียบกิ๊บ
อืม
เปิดทางมา
ตุ๊บตุ๊บเดินผ่าน
แล้ว ช่วงที่เราคิดว่าเราจะช่วยเปิดทางหมดแล้ว
อา ไปครอบแก้วให้
ค่ะ
กสิณไฟ ครอบแก้วกฐินไฟ
อืม
เย็นเด้อ อืม หายแล้ว
ยันนั่นแหละ
อืม
แหละเนี่ยคอหายแล้ว
มันก็ เพราะว่าก็ไฟ
เบานะรู้สึกเบาแล้วไม่มีแล้ว
อือฮึ
ตรงนี้มันก็เริ่ม
เบานะ รู้สึกเบาไหมถ้ามันยังมีอะไรมันจะต้องตีกลับมาหาพวกเราแล้ว แต่ตอนนี้มัน
น่าจะดี
พวกเราจะเป็นแทนหมด
อืม
หัน
นั่นแหละ
เพราะเราจะเป็นอะไรกันหมด
คุณหนูลองยา
หันหัวได้แล้ว
ใครเป็นอะไรก็จะเป็นไปเขาด้วย
เป็นกับเขา
เออ
อา ถ้าไม่หายก็
คนไหนก็แล้วแต่ถ้า น่ะมันแบ่งกันเป็นนะมันกลัวเสียเปรียบกันนะ คนไหนเป็นอะไรก็แล้วแต่เราสามคนจะเป็นแทนเขาหมดเลย
อ่ะ
<laughs>
<laughs>
อาจารย์ว่า
โดนจัดสรรให้ช่วยไง
อือฮึ
ใครช่วยได้
ค่ะ
ละ
ดีแล้วได้บุญ
จ้ะ <chuckles> เค อย่าลืมกรวดน้ำนะพี่เจี๊ยบ
อืม
กรวดน้ำเยอะๆกรวดน้ำบ่อย
โอเค
ๆ นะทุกวัน
จ้า จ้า
ลงดินเด้อ อธิษฐานจิตบอกพระแม่ธรณีเด้อ
จ้า
ท่านมาช่วย
อืม
กวดน้ำเนี่ย
อยู่
เพราะว่าบุญกุศลเราจะเกิดเพราะว่าจะได้แสงได้บารมีเยอะนะเขารับรู้ว่า
อยาก อืม
ที่ไหนก็ได้รับรู้ถ้าแผ่เมตตาอย่างเดียวมันไม่เต็มอิ่มอ่ะกินข้าวขาดน้ำปลาน่ะ
อืม อืม อ้าว
อืม
พระสังวรบอกให้เขากินน้ำปลาอีกแยะ
<laughs>
ไม่ได้อีกอ่ะ
<chuckles>
ให้ลดความ
จ้ะ โอเค
ให้
ขนาด
เนาะ
ลดความเค็ม
กินจะ
ดีแล้วเนาะ <chuckles>
อืม
จ้า
จะไปนอนแล้วนะ
ดีแล้วดีแล้วขอบคุณ
ตี 3 แล้ว <chuckles>
ค่ะ
เออ
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ทักมาแล้วกัน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
จ้าสาธุ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุ ๆ ๆ
ค่ะ โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ